โอเค โอเค สวัสดีครับ ผมจะมาพูดแว่นนะ ถ้าใครอยากได้ปีกมังกรอย่างนี้ หลายคนอาจจะไม่รู้นะ ทุกคนเข้าไปที่ช่องพิมพ์นะทุกคน ทุกคนพี่ อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเลยละกัน เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเลยละกัน นี่นะ ทุกคนพิมพ์ไปแค่ประมาณนี้นะฮะ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน อันนะทุกคนเนี่ยนะ อ่ะ ผมให้เวลาอ่าน 1 นาที โอเค แค่นี้พอนะฮะ แล้วทุกคนก็กดเข้าไปเลยนะฮะ ใครอ่านภาษาอังกฤษออกหรือไม่ออกไม่ต้องสนนะฮะ เราสามารถมารับปีกมังกรได้ที่นี่ เอ๊ะ ผมเข้าผิดแมปหนึ่ง อันนี้เป็นแมปไดโนเสาร์ คือผมก็จะมาสอนรับกระเป๋าเลยนะ กระเป๋าก็มาจากไดโนเสาร์นะฮะ กระเป๋ามาจากไดโนเสาร์นะ แต่ว่าเราจะไปดูปีกมังกรนะฮะ ทุกคนพิมพ์ไป ถามว่ามันได้จริงหรือ ของจริง ของจริงต้องเป็นกระเป๋ากอดซิลล่านะ มันจะเปลี่ยน คือมันจะเปลี่ยนทุกวันนะ คือโปรไฟล์ข้างหน้าเนี่ย โปรไฟล์ข้างหน้าก่อนเราไปเจอปุ่มสีเขียวก็คือ ก่อนเราไปเจอปุ่มเข้า เราจะเห็นนะฮะ เราจะเห็นตรงนั้นนะฮะ โอเค เข้าไปเลยนะคะ มา แต่ถ้ามีทางหนึ่ง อีกทางหนึ่งนะ ที่ค้นหาง่ายๆ ก็คือพิมพ์เข้าไปว่า free item แต่ผมขี้เกียจนะฮะ มา มันจะแหลกมากนะฮะ ตอนนี้มันแหลก ถ้าใครจะรับบาคุกันก็มารับในนี้ได้นะฮะ นี่เขามีให้เข้าแมปด้วยนะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นพวกหมวก หมวกประจำประเทศนะฮะ นี่ มีหลายอย่างเลยนะ อันนี้ก็เป็นของที่ต้องทำภารกิจรับเอานะ คือผมก็อยากได้แหละ แต่มันมึนไงเวลาเอาเข้าไปทำอ่ะ นี่ไดโนเสาร์ก็จะมาเข้าตรงนี้อ่ะ ถามว่ามันยากหรืออะ ไรไหมก็ ไม่ยากนะ แค่กดไปมั่วๆฮะ เออ ผมยังไม่ได้รับอันนี้เลยเพราะว่าผมมีไม่แบบมันเขาเรียกว่าไม่ต้องการนะครับ ตอนนี้อยากได้ทรงผมเท่ๆโอ้โห ตอนนี้ทรงผมฉันจะกลายเป็นอะไรแล้วน่ะ นินจาแบบโกโจเหรอ โกโจเหรอ โกโจซาโตรุ ที่มันจะเรียกผ่านพุทธทาสใช่ไหม โอเคกูผสมกันได้ไง อุจิวะโกโจ ผมพูดมาอย่างนี้ก็ยังดีกว่า ผมพูดว่า อุจิวะโกโจที่มาจากเรื่อง ถ่ายพุทธชาติแล้วกัน มันยำรวมสามเรื่องมาผสมกันเลยนะ เอออะไร เรามาสอนรับปีกมังกรกันเลยนะ มา เข้าเรื่องในการสอนรับปีกมังกรฮะ มาที่ประตูสีฟ้านะ ก็จะสอนเข้าอย่าง ก็จะสอนเข้าสอนตอบอะไรงี้อย่างละเอียดนะ นี่แล้วก็ต้องกดเลือกคำถามไปนะ นี่นะ คือมันก็ตอบมั่วๆนะฮะ ถ้ามันนะ ต้องรอนิดหน่อยนะฮะ อย่าใจร้อนนะ คือต้องรอนิดหน่อย ถ้ามันยังไม่ขึ้น ถ้ายังไม่รอแล้วมันไม่ขึ้น ถ้ารอแล้วมันยังไม่ขึ้น ติ๊กถูกอย่างนี้แปลว่าไม่ได้นะ แปลว่าต้องให้ถูก ให้มันขึ้นติ๊กถูกนะ โอเค สำหรับส่วนอันอื่นก็เหมือนกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมมาสอนรับปีกมังกรนะฮะ ไม่ทิ้งแมปให้เด้อ โอเค สำหรับคลิปนี้ โอเค สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย